ผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์คู่แรกนะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านดร. yasothara Siriphaprapagon รองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่2มาในชุด ผ้าไหม และท่านที่สอง นางวิภาพรสวยรูปครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนห้วยจริงวิทยาครับ ท่านดร. yasotharaนะครับมาในชุด ผ้าไหมสวยงามส่วนคุณครูวิภาพรนะครับสวมใส่ชุดผ้าไหมชุดราตรีผ้าไหมโฮนจังหวัดสุรินทร์สีน้ำเงินครับผม ถือว่าเป็นการรังสรรค์ชุดผ้าไหมได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมของผู้แสดงแบบวันนี้ถือว่ามีความพร้อมและสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ ผู้แสดงแบบผู้ที่สองครับ นายสุรวิทย์ ณ กุยปุระ กรรมการบริหารสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทยและ นางภาวี ณ กุยปุระเลขาชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทยครับ ผู้แสดงแบบชายของเรานะครับสวมใส่ชุดผ้าไหม เดินแบบด้วยชุดชาติพันธุ์กุยนะครับและผู้แสดงแบบ สาวสวยของเรานะครับสวมใส่ผ้าไหมเดินแบบด้วยชุดชาติพันธุ์กุยเช่นกันครับผม ซึ่งเป็นการสื่อถึงวัฒนธรรมของชาวกุยได้เป็นอย่างดีนะครับ และผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับดร.สนองสุขแสวงครับรองประธานชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ท่านมาในชุดผ้าไหมเดินแบบชุดชาติพันธุ์กุยครับผม และผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับ คุณนรวรรณนุราริศชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทย และคุณยานันทิพย์บุญล้อม ชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทยครับ วันนี้นะครับ นักแสดงแบบของเราสวมใส่ชุดผ้าไหม เดินแบบด้วยชุดชาติพันธุ์กุยทั้งสองท่านเลยนะครับ ผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับ คุณพัสรินสวยรูป ชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทย และนางนีออนปัญญาโรจน์สุขครูชำนาญการโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยครับ คุณพัสรินนะครับมาในชุดผ้าไหมเดินแบบด้วยชุดชาติพันธุ์กุย และคุณนีออนนะครับ มาในชุดผ้าไหมผ้าสบายคลุมไหล่หลากหลายลวดลาย ซึ่ง สื่อให้เห็นถึง ความสวยงามและการรังสรรค์ออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะหยิบชุดไหนหยิบลายไหนขึ้นมา ก็สวยงามทุกลวดลายนะครับ นี่คือผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ผู้แสดงแบบท่านถัดไปนะครับ นางสุมาลีขุนสิริคณะกรรมการตรวจสอบการทำงานของตำรวจสภ.สำโรงทาบ สมาชิกกิตติมศักดิ์และที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ผู้บริหารร้าน SR Electric อำเภอสำโรงทาบ และนางวิรัตชื่นบาน รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี ผู้บริหารหจก.นัชชาฟาร์มอำเภอรัตนบุรีครับ วันนี้ทั้งสองท่านมาในชุดผ้าไหม ที่ ออกแบบได้สวยงามนะครับ ทั้งลวดลายการ ออกแบบในแต่ละลวดลายนะครับ และนำมาตัดเป็นชุด ไม่ว่าจะใส่ทำงานหรือ ใส่ ออกงานต่างๆ ก็ถือว่าเป็นชุดที่สวยงามและได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากครับผม และผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับ นางสิริยากรมีสุขรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีและนางอุศดีขุนสิริผู้อำนวยการศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์โคกหนองนาธนาคารบูเดลอำเภอรัตนบุรีครับผม วันนี้ทั้งสองท่านก็มาในชุดผ้าไหมหลากหลายสไตล์ด้วยกันนะครับ ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับนายเอกวุฒิตรงอินครูโรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูนและนางมณีการพลทองครูโรงเรียนสุประพินพิทยาครับ
ท่านรองเยี่ยมเลยท่านรองติดกันนะ
วันนี้ทั้งสองท่านก็มาใน ชุดผ้าไหมเช่นเดียวกันนะครับ หลากหลายสไตล์และหลากหลายการตัดเย็บนะครับเพื่อรังสรรค์ออกมาให้สวยงามครับผม ครูแสดงแบบ ท่านถัดไปนะครับนางสมใจบุญโตผู้อำนวยการโรงเรียนขวาวใหญ่วิทยาและนางนงเยาว์ผาสุขรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยครับ ท่านสมใจบุญโตนะครับมาในชุดผ้าไหมสูตรทำงานสไตล์สบายๆนะครับและท่านรองนงเยาว์นะครับมาในชุดไทยประยุกต์ ลายสีขอรภูมิครับผม ผู้แสดงแบบคู่ถัดไปนะครับนายเจษฎาโพภาครูโรงเรียนกุดพไทยประชาสรรค์และนางณภาพรโพภาครูโรงเรียนบ้านโนนถ่อน วันนี้นะครับ ครูเจษฎานะครับมาในชุดผ้าไหมชุดไทยประยุกต์ อัลลูนซีมนะครับและคุณครูณภาพรนะครับมาในชุดไทยประยุกต์อัลลูนซีมเช่นกันนะครับ ผู้แสดงแบบผู้ต่อไปนะครับคุณหมออำนาจทวีสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาทมและคุณหมออามีนาประธานนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ วันนี้ทั้งสองท่านก็มาในชุดผ้าไหมเช่นเดียวกันนะครับเป็นสีชมพูหวานแหววกันเลยทีเดียวนะครับ ผู้แสดงแบบผู้ต่อไปนะครับ นางลัคนาหนักไหลครูโรงเรียนบ้านประทุนอายองและนางดวงใจเจือจันทร์ครูโรงเรียนบ้านประทุนอายองครับ เรียนเชิญเลยครับ คุณครูลัคนานะครับมาในชุดผ้าไหมเสื้อผ้ามัดหมี่ลายลูกแก้วผ้าถุงมัดหมี่หน้านางสีม่วงและคุณครูดวงใจนะครับมาในชุดผ้าไหมเสื้อลายลูกแก้วพร้อมด้วยผ้าถุงมัดหมี่เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ทั้งสองท่านได้จับมาประยุกต์และรังสรรค์ให้ออกมาอย่างสวยงามครับผม ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับ นายประจวบคำใจครูโรงเรียนแตนสิริวิทยาคุณมนฤดีคำใจผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแตนครับ วันนี้ทั้งสองท่านก็ มาในชุดผ้าไหม พร้อม